สวัสดีค่ะกรี๊ดดังๆหน่อยค่ะ
วันนี้ฟองเปิดร้านยำเป็นวันแรกแบบที่มีหน้าร้านนะคะทุกคนพวกเราก็เลยมาอุดหนุนแล้วก็มาแสดงความยินดีค่ะจานนี้เป็นยำยกร้านนะคะจานนี้350 บาทเท่านั้นค่ะเยอะมากเวอร์บอกก่อนเลยนะคะว่าจานนี้ต้องกินกัน 3-4 คนนะคะไม่งั้นไม่หมดค่ะอ่ะวิธี TikToker นะคะไม่ว่าจะทำอะไรก็ยกมือถือขึ้นมาถ่ายก่อนนะคะมีอาหารแล้วก็ต้องมีเครื่องดื่มนะคะดิฉันมาทั้งทีก็ต้องมี
ไม่ทัน อ่ะ
tower ติดไม้ติดมือมาด้วยนะคะจัดกันไปเลยค่ะแบบจุกๆซัดกันเต็มขวดไปเลยค่ะ
หุยจะหมดแล้วเทให้หมดไปเลยแล้วกัน
พก tower ไซส์เล็กมานะคะก็ปรุงยากนิดนึงเนาะแต่ก็ออกมาดีนะคะ
เราใส่น้ำแข็งข้างนอกไงเรากดเอา
อ๋อ ไงเนี่ยกด
เยลลี่เดี๋ยวใส่แก้วเอาดีกว่า
มือชงมาทั้งทีนะคะก็ต้องมีบริการกันหน่อยเนาะอันนี้แอบกดยากนิดนึงนะเพราะว่าตอนเทน้ำส้มอ่ะเบิ้มไม่รู้ว่ามันมีเกล็ดส้มด้วยเนาะช่วยเขาซื้อตอนเขามาเดินขายหน้าร้านฟองเลยไปตันไอ้รูระบายไงเลยทำให้เทยากอันนี้ก็ต้องแบบว่ากินไปเติมกันไปนะคะเพราะว่ามันเข้มมากอาใส่เยลลี่ด้วยนะคะที่ใส่ชิ้นเดียวไม่ใช่เลยนะกินไม่ทันเพื่อน
รอดไหม
อันนี้อร่อยอร่อย
เออโอเคอยู่เนาะ
อร่อยมาก
ขอบคุณสำหรับมิตรภาพดีๆนะคะแล้วก็ขอให้กิจการน้องฟองขายดิบขายดีตลอดไปค่ะ